สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับ Pro 2 Tips นะครับแน่นอนว่ากลับมาในช่วงหน้าฝนอย่างนี้ก็เสียงจะค่อนข้างบี้ๆนิดนึงนะฮะไม่ค่อยสบายนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการ Import ไฟล์นะครับในโปรแกรม Pro Tools ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันง่ายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าอันนั้นอาจจะเข้าใจผิดนิดนึง เพราะว่ามันจะมีdetail ค่อนข้างเยอะนะครับที่เราสามารถคุยกันได้ ก็วิธีการง่ายๆเลยนะครับในการ import นะครับตัว audio นะครับมี 2 วิธีหลักๆ ใหญ่ๆ ก็คือ 1 นะครับการ drag and drop drag and drop ก็คือเรามีโฟลเดอร์อยู่นะครับ อย่างตรงนี้ผมเตรียมโฟลเดอร์มาให้ละ อย่างพวกนี้ก็เป็นพวกไฟล์เสียงที่ผมโหลดมาจาก Cambridge Multi Track นะครับ ก็คือเป็นพวกเสียงกลองเสียงอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราอยากที่จะ import มันเข้ามา เราก็สามารถที่จะทำการ นี่นะครับ สมมติผมยกตัวอย่างเนาะเอาอะคูสติกกีตาร์นี้ละกันนะครับ ก็ เปิดโฟลเดอร์มาเนาะแล้วก็ลากไฟล์ตัวนี้มานะครับ มาที่ตัวในหน้า Edit Windows นะครับ ในพื้นที่ที่มันว่างๆอยู่แล้วเราก็กดวางได้เลยนะครับ มันก็จะทำการ Import ให้เราเลยนะครับ แล้วตัวไฟล์เนี่ยก็จะมาอยู่ในตัวนี้นะครับ ก็คือตัว audio folder ของตัว section นะครับ ซึ่ง แต่ว่าเพื่อให้เป็นการ safe safe นะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว preference หรือตัว setting ของเจ้าตัว Pro Tools นะครับ เข้าไปที่ processing นะครับ แล้วให้กดที่ตรงนี้นะครับ automatically copy file on import ด้วยนะครับ เพื่อให้ แน่ใจว่าเวลาที่เราลากมานะครับ ตัวไฟล์จะถูก copy มาใน section ของมันด้วยนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องลากมาที่ตรงนี้ก็ได้นะ ผมเข้าใจว่ามันลากมาในตัว clip list ตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมมี electric guitar 4 นี้ ปุ๊บ ลากมาใส่จึ้งตรงนี้ มันก็จะมาอยู่ใน session เราเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเวลาเราจะเอาไปใช้เนี่ย เราก็สามารถที่จะลากมาใส่ในตัว edit area อีกทีก็ได้นะครับ หรือ ถ้าเราอยากที่จะสำหรับผมผมไม่ชอบไม่ค่อยได้ใช้วิธีนี้เท่าไหร่นะครับ สังเกตว่าเวลาใช้วิธีนี้มันจะต้องมีการจัดเหมือนแบบหน้าตรงหน้าต่างอะไรเงี้ยเนาะเพื่อที่จะลากได้สะดวกอะไรเงี้ยนะครับ ผม ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็จะใช้วิธีการimport แบบปกติเลยก็คือกด import นะครับ ก็จะใช้shortcut นะจำ shortcut ไปเลยแล้วกัน เพราะว่ากว่าจะนั่งมา ไฟล์ import อะไรเงี้ยก็อาจจะเสียเวลา ไหนๆก็เรียนรู้กันแล้วก็จำไปเลยแล้วกันนะครับ วิธีการก็คือให้เรากด Shift Command I นะครับ Shift Command I เนี่ยก็จะเป็นเมนูของการ import นะครับ ก็จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมา ก็ให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยู่ในตัวดาวน์โหลดเนาะ อันนี้ผมเคยโหลดไปละ ในนี้มันก็เลยขึ้นมาเลย แต่เราก็สามารถตามหาไฟล์ของเราได้ตามตัว library ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็สมมติผมจะ import ปุ๊บ ถ้าจะ import หมดง่ายๆ กด Command A all เลยเนาะแต่วันนี้ไม่ผมไม่ import หมดนะ ผมจะเอาแค่กลองเฉยๆนะครับ ตรงนี้ ถึงไหนล่ะ ปึ๊บเอาแค่กลองเนาะเสร็จแล้วปุ๊บ อันนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามันจะมีตรงด้านนี้อยู่นะครับ มันจะมีคำว่า add นะครับ add all convert convert all นะครับ ผมแนะนำให้เรากด convert นะครับ ตอนนี้ณปัจจุบันน่ะตัว section ที่ผมเปิดมาเป็น 48 กิโลเฮิรตซ์นะครับสำหรับ sample rate แล้วแต่ว่าตัวไฟล์เนี่ยจะเป็น 41.1 เพราะฉะนั้นมันจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นให้เราทำการ convert ด้วยนะครับ ถ้าเกิดตัวไฟล์แล้วก็ตัว section เนี่ยมันมี sample rate ที่เหมือนกัน มันจะเขียนตรงนี้ว่า copy นะครับเราสามารถใช้shortcut ได้นะเราก็กด command C ไปได้เลย มันก็จะมาอยู่ที่ด้านขวา ตรงนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้ เสร็จแล้วปุ๊บก็ให้เรากด open ได้เลย กด enter เนาะปึ้งมันก็จะถามเราว่าเราจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ ซึ่ง มันจะ auto เนาะไปเซฟไฟล์ไว้ใน session ของเรานะครับ folder session ของเรา ฉะนั้นตรงนี้คิดว่าไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ กด open ได้เลย รืด ออกมา แต่ทีเนี้ยเวลาเรา import อย่างเงี้ยมันจะยังไม่จบนะครับ เพราะมันจะมีไอ้ตรงนี้โผล่มานะครับ มีหน้าต่างนี้โผล่มาก็คือเป็น audio import option นะครับ มันจะมีชอบ option แรกก็คือ new track นะครับ กับ option ที่ 2 ก็คือ clip list นะครับ ทีเนี้ย ตรงเนี้ยเลือกได้เลยนะครับว่าจะเอาแบบไหน new track ก็คือสมมุติเรากด new track เนี่ย มันก็จะสร้าง track ให้เราใหม่ แล้วก็จะเอาตัว audio file นั้นนะเรียงให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูปุ๊บ นี่ก็จะสวยงาม แล้วก็ตรงนี้ผมให้มันไอ้นี่ไปด้วย ให้มันทำสีไปให้ด้วยนะครับ มันจะมี ฟังก์ชันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีในคลิปอื่นแล้วกันนะครับ แต่อันนี้เรา import มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือ new track นะครับ เดี๋ยวผมทำให้ใหม่อีกอันนึง ลบก่อน Shift Command I เหมือนเดิมนะครับ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวผมลอง import แบบเป็น อันไหนดี vocal หน่อยแล้วกันนะครับ อู้เยอะมากเลยอ่ะสัก 4อันแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ convert ไป เสร็จแล้วก็ enter นะครับ จะเซฟไว้ที่ไหน enter ได้เลย เพราะว่าเราเซฟไว้ที่เดียวกันนะครับ อ่ะ แต่ทีเนี้ยเจ้าตัว new track เนี่ย มันมีอย่างอื่นให้เราเลือกด้วยนะ เออ ก็สามารถที่เราจะไปดูที่ตรงนี้ได้นะครับ ตัว location เมื่อกี้เนี่ยผมเลือกฟังก์ชันที่เป็น section start ก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยเนาะ ตั้งแต่ บาร์ที่ 1 หรือว่าวินาทีที่0เลยนะครับ เวลาเรากดโอเคปุ๊บ มันก็จะมาโผล่ที่ตรงนี้เริ่มเลย แต่เรามี option ก็คือ selection นะครับ ก่อน import เนี่ยเดี๋ยวผม ยกทำตัวอย่างแล้วกันก็คือผมเอา cursor ไว้วางไว้ตรงนี้นะครับ ที่ห้องที่ประมาณห้องที่เท่าไหร่อ่ะ24เหรอ ประมาณห้องที่ 27 อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ ผมกด Shift Command I เนาะเพื่อ import แล้วก็เอา หายไปอีกละ เอาตรงไหนดี เอานี้นะครับปุ๊บสัก 4 อัน copy ไปปุ๊บ open นะครับ save มาตรึงเสร็จแล้วปุ๊บ ผมกดที่ selection นะครับ selection ก็คือบริเวณที่เราเลือกไว้นะครับ ถ้าเกิดเราเลือกไว้ด้านหน้ามันก็จะไปด้านหน้าแหละ ตอนนี้ผมทำให้ดูเนาะ จะได้เห็นชัดๆว่าผมเลือกที่ห้องที่ 20 กว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็กดโอเค จะเห็นไหม มันจะเอาตัว wave เราอะวางไว้ที่ตรงนี้ให้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะทำยังไง อ่ะ คราวนี้มาอันต่อมา ผมก็จะ delete delete ไปอย่างนี้แล้วกันนะ จะได้เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือ Shift Command I เหมือนเดิม import นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่เราต้องการ นี้เป็นไฟล์แถวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ copy ไป convert ไป ขอโทษ แล้วก็ใส่ไปปรึ้ม New track เหมือนเดิมนะครับ มันจะมีตรงนี้ spot เนาะ เออ เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดถึงเลยว่ามันมี song start ด้วยนะครับ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจ ผมไม่เคยใช้เลย แล้วมันก็เป็นตัวเทาด้วย เดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาอีกทีแล้วกัน อันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ ก็มันจะมีนี่ครับ spot นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าตัว spot นี้คืออะไรนะครับ ปุ๊บ พอกด enter เสร็จปุ๊บ มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาก็คือเป็น spot dialog นะครับ อันเนี้ยเนี่ยคืออย่างเช่นเราทำงาน post production เนี่ย แล้วเรา import เสียงระเบิดไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้ว่าตัวเสียงระเบิดเนี่ยมันอยู่ในชั่วโมงที่ 1นาทีที่ 5 วินาทีที่ 3 อะไรเงี้ย เราก็สามารถพิมพ์ไปได้เลย โดยที่ตรง time scale เนี่ยเราสามารถเลือกได้เป็น bar beat นะครับ หรือว่าจะเป็น minute and second หรือว่าจะเป็นแบบ sample เป็น time code ก็ได้นะ ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูง่ายๆแล้วกันเป็นอันนี้เป็น bar and beat แล้วกันนะครับ อันเนี้ยมันก็จะถามเราว่าจะ start ที่ไหนนะครับ ก็อย่างเช่น start bar ที่ 3 ก็ได้อ่ะ bar ที่ 3 ตัว n น่ะไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้เนาะว่าไอ้ไฟล์เรามันยาวแค่ไหน เออ แต่ว่าเอาอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็มี sync point เป็นที่ 1 นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บหรือทำให้ดูอีกนิดนึงแล้วกัน ถ้าเป็น minute second เราก็ทำได้เนาะว่าเราจะเอาไป start ที่ตรงไหนนะครับ อย่างเช่นชั่วโมง นาทีวินาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราเป็นนี้ ตอนนี้เป็น 72 เลยเหรอ เป็นห้องที่ 3 แล้วกัน ห้องที่ 9 ห้องที่ 9 จะดูง่ายๆ 9 อยู่ไหน 9 ปุ๊บ อ่ะ enter ปุ๊บ มันก็จะ import มาที่ห้องที่ 9 นะครับ อันนี้สะดวกดีครับ เวลาที่เราเหมือนแบบรู้ช่วงวินาทีที่เราจะเอาไปเนาะ เพราะว่าเวลาเราทำเหมือนแบบ post production บางที section เรายาวมากเลยเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ย บางทีลากหาก็ลำบากอะไรเงี้ย ก็ spot ไปเลยนะครับ ว่าจะอยู่ตรงไหน จริงๆ spot มันก็จะเป็นตรงนี้ด้วยนะ มันจะเป็น 1 ของ edit mode ด้วยเช่นกันนะครับ สมมติเราจะ spot แล้วเราเลือกเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำการใช้ spot dialog ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ยังมีอีกอันนึงใช่ปะ เดี๋ยวผม delete นี้ก่อนปรึ้งโอเค ตอนนี้ไฟล์เริ่มเยอะนะ ผมขอแอบลบนิดนึง เคลียร์แอบเคลียร์มันออกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าจะได้ไม่สับสนเนาะอุ๊บ เฮ้ยกดผิด โอเค อ่ะ คราวนี้เหมือนเดิม Shift Command I นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ ไปสักอันหนึ่งไม่รู้อันไหน อันนี้ละกันนะครับ 4 อันปุ๊บ copy convert มานะครับ enter เสร็จแล้วก็import มาในนี้แหละ ซึ่ง อ่ะ แต่ทีเนี้ย มันมีอันหนึ่งซึ่งชื่อว่า clip list นะครับ เรากดที่ตรงนี้ได้เลย สังเกตว่าตัว location เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่ามันไม่ได้สร้าง track ใหม่ให้เราละ มันสร้าง clip list ให้เราไปอยู่ในนี้นะครับ ก็กดโอเคได้เลย สังเกตได้พวกไฟล์เนี่ยก็จะมาอยู่ในตรงนี้ละเรียบร้อย อุ๊ย ชุบ อยู่ตรงนี้นะครับ คือเวลาที่เราทำงานบางอย่าง เช่นเรามีเสียงแบบ ระเบิด เสียงแบบ reverse หรืออะไรพวกนี้เรายังไม่ได้ใช้เรา import มาก่อน แล้วเราอยากจะลากไปใช้อีกทีเราก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ จะเป็นอย่างนั้น ก็อันนี้เป็นวิธีการ import นะครับของ audio file ใน Pro Tools นะครับ แล้วก็เวลาที่เราทำงานนะเช็คทุกครั้งนะว่ามันมาอยู่ในตัวโฟลเดอร์นี้หรือเปล่านะครับ เนี่ย ถ้าเกิดไม่มาอยู่ในโฟลเดอร์นี้เวลาที่เราส่งไฟล์ไปที่อื่น หรือว่าเรา copy ตัว section ไปให้คนอื่นเนี่ย ไฟล์มันไม่ได้ไปด้วย ก็ต้องเช็คตรงนี้ให้ดีนะครับ ก็สำหรับ Pro Tools Tips วันนี้ ก็ขอสั้นๆ แค่นี้แล้วกันนะครับ น่าจะมีประมาณ 30 ก้อแล้วในคลิปนี้ ก็ยังไงรักษาสุขภาพแล้วกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย